ก็ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว คุณฟ้าก็ขึ้นมาดูเดี๋ยวก็จะไปตรวจสนามนะคะ สภาพสนามกัซซันขุนตาลกอล์ฟรีสอร์ทตอนเนี้ยก็สมบูรณ์สวยสุดๆค่ะนะคะขณะตอนนี้4 โมงเย็นละหลังจากที่พายุผ่านไปนะคะหมอกควันไม่มีเลยนะคะ ที่กัซซันขุนตาลอากาศดีมากนี่ค่ะลมฉุยเลยค่ะนะคะลมเย็นเลยนะคะ ตอนนี้4 โมงกว่าแดดก็ไม่ร้อนลมก็เย็นนะคะ สภาพสนามก็สมบูรณ์สุดๆนะคะหลังจากที่พายุมาแล้วก็ฝนตกใหญ่หลายวันนะคะ สนามเขียวขจีเลยค่ะ อันนั้นเป็นหลุม10กับหลุม11นะคะ ก็สวยงามค่ะ ดอกไม้ก็สวยงามช่วงนี้นะคะ ป่าสักเขาขุนเขาสวยงามมากทะเลสาบปลาดังดังนะคะ ก็ทางกัซซันหลังจากทัวร์ออกเมื่อปลายกุมภาก็มีการรื้อทำกรีนกอล์ฟใหม่ทั้งหมด5กรีนค่ะ จากคุณประวิตรลงโพท่านประธานของเรานะคะ น้องกัซซันก็มาช่วยเสริมเนี่ยอย่างช่วงนี้ก็รอไปเรียนต่างประเทศนะคะ ก็เปลี่ยนหลุมกอล์ฟใหม่กรีนใหม่ทั้งหมด 5 หลุมค่ะ ถ้าเป็นขาประจำแฟนพันธุ์แท้กัซซันขุนตาลนะคะ เปลี่ยนที่หลุม 4A นะคะ หลุม 5A แล้วก็หลุม 7A ค่ะ แล้วก็หลุม 13 14 ที่ว่า slope ชันๆนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะสมบูรณ์แล้วก็เปิดบริการได้ครบทุกหลุมละภายในวันที่ 25 มีนา 2561 นี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ ทัวร์ออกละก็ลูกค้าก็น้อยแล้วค่ะนะคะ คุณฟ้าก็อยากจะให้นักกอล์ฟหรือแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ ได้มาชมบรรยากาศของกัซซันขุนตาลน่ะหลังพายุฝนไปหลังจากมีฝนต้นไม้เขียวชอุ่มกรีนกอล์ฟสวยงามที่เปลี่ยนใหม่นะคะ วันนี้ก็เลยประชุมฝ่ายการตลาดนะคะ ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษแคมเปญใหม่ แล้วก็แบบลดราคายิ่งใหญ่เลยค่ะนะคะ ปกติโปรโมชั่นของเดือนมีนานี่ก็ช่วงเช้ากินฟรีรถกอล์ฟแคดดี้1,500นะคะ ช่วงบ่ายก็1,200พอเดือนเมษาก็โปรโมชั่นก็เช้า1,400บ่าย1,200ไม่ลดจากนี้แล้วค่ะนะคะ เราก็ จัดทำโปรโมชั่นพิเศษเพื่อมาชมสนามกอล์ฟที่เราเปลี่ยนกรีนใหม่นะคะ โดยจัดโปรโมชั่นขาย 10 วันค่ะ ขายคูปองล่วงหน้านะคะ 1 ชุด 5 ใบใบละ 900 ค่ะ ชุดละ 4,500 นะคะ เท่ากับว่ากินฟรีรถกอล์ฟแคดดี้เหลือ 900แต่ต้องซื้อครั้งละ 5 ใบก็คือ 4,500 จัดขาย 10 วันค่ะนะคะ ก็จาก 25 มีนาจนวันที่ 7 เมษายนเลิกหมดแล้วก็เลิกเลยนะคะ คูปองอันนี้สามารถจะซื้อกี่ชุดก็ได้ แต่ใช้ได้จน 31 ตุลาคมนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าตอนที่ช่วงทัวร์เข้า มันก็ล้นนะคะ มกราคมกุมภาลูกค้าคนไทยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราก็หลังจากปรับปรุงสนามเราก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้มาชมสนามอันสวยงามของเรานะคะ 900 บาทค่ะ กินฟรีรถกอล์ฟแคดดี้ 1 ชุด 5 ใบนะคะ 4,500 จะซื้อกี่ชุดก็ได้นะคะ ขายเฉพาะตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 7 ขายแล้วก็ปิดการขายเลยนะคะ จะไม่มีราคานี้อีกแล้วนะ ใช้ได้ถึง 31 ตุลานะคะ 2566 นะคะ ขอเชิญติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเรานะคะ 0819504871 นะคะ 0814883402 0869119393 ค่ะ นอกจากพัฒนาสนามกอล์ฟแล้ว ตอนนี้เราก็ทำบ้านบนเขาค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้ก็จะมีบ้านบนดอยที่ตรงข้ามสะพานขาว 15 หลังที่เรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็จะมีโรงแรมริมแม่น้ำเฟส 2นะคะ บรรยากาศสวยงามสนามกอล์ฟสวยงาม บริการดีอาหารเยี่ยมต้องที่กัซซันหินดานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกัซซันมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ